พอถึงขั้นตอนนี้ก็ เป็นอันเสร็จครับไปวิ่งกันได้
ฮ่า
กับสวัสดี biker ที่เคารพทุกท่านนะฮะ ท่านกำลังรับชมบางนาไรเดอร์ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชวน คุยเรื่อง ที่ผมเชื่อว่า biker หลายๆคนยังไม่ทราบนั่นก็คือลมยางนั่นเอง ว่า เรา ควรจะเติมเท่าไหร่ดี อันนี้วันนี้แหละฮะเราจะมาดูกันนะ ว่า ไอ้เจ้าลมยางเนี่ย ควรเติมเท่าไหร่ ก็หลักๆเลยจะรู้ได้ไงว่าควรเติมเท่าไหร่ก็แน่ๆแล้วครับน้ำหนักบรรทุกนี่แหละหรือน้ำหนักคนซ้อนคนขี่รวมกัน อย่างรถผมนี่ผมขับอยู่คนเดียว ก็ผมเติมหน้าที่35หลัง40เพราะน้ำหนักตัวผมเยอะหน่อยที่100กิโลนะฮะ ก็โอเคอยู่ แต่นอกจากเรื่องลมยางแล้ววันนี้ผมจะชวนมาคุยเรื่อง ลมไนโตรเจนด้วย ว่ามันดียังไงเนี่ยแล้วเอามาเติมมอเตอร์ไซค์ จะ work ไหม พอดีผมก็ใช้อยู่นะที่บ้านเป็นอู่ซ่อมรถก็ เลย เนี่ยฮะขายยางรถยนต์อยู่ก็มีเครื่องเติมพอดีก็ เลยใช้ซะเลยมันก็สะดวกดีนะฮะ แต่คราวนี้ สำหรับท่านที่ไม่เคยใช้หรืออยากรู้ว่าขั้นตอนการเติมไนโตรเจนเป็นไงก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูกันครับผม ไนโตรเจนเรามาดูกันก่อนว่า หลายๆท่านที่เติมลมยางเองนะฮะ เนี่ยนะยางเนี่ยถ้าท่านเติมยางเองอ่ะ ทุกคนนะผมเชื่อได้เลยทันทีที่เติมเองท่านจะรู้สึกเหมือนผมตอนนี้เลยคือ เราจะอาย เนี่ยงงสิอายทำไมก็นี่ไง เวลาเติมลมเราต้องโดนล้อไง ไอ้มุก5 บาท 10 บาทขออภัยนะฮะแต่นั่นเลยฮะก็คือถ้าเราเติมลมเองส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นลมธรรมดา น่าจะเดือนละครั้ง นะครับ เช็คลมเนี่ย แต่ลมไนโตรเจนคุณสมบัติของมันคือหลักๆเลยก็เบาร้อนเบาบวม ไม่จำเป็นต้องเช็คบ่อย ถ้าตามสเปคเลยนี่3 เดือนครั้ง ทีนี้ถ้า3 เดือนครั้งก็ น่าจะสะดวกดี เวลาเราจะเดินทางนะฮะไม่จำเป็นต้องเช็คบ่อยส่วนขั้นตอนการเช็คไนโตรเจนเป็นยังไงนั้นไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้มาถึงขั้นตอนการเปลี่ยนลมไนโตรเจนแล้วนะฮะอันดับแรกแล้วก็ยกรถ ให้ลอยไว้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนปล่อยลมมันจะ แบน รอสักแป๊บ หลังจากปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างในยางเนี่ยมันยังจะมีอากาศอยู่ ครับเราต้องเอามันออกให้เยอะที่สุดเพราะเราจะเอาลมไนโตรเจนเข้าไปแทนที่ถ้ายังมีอากาศมันจะไม่ได้ ประสิทธิภาพนะฮะก็มาถึงอุปกรณ์ นี่ ร้านอื่นยังไงไม่รู้นะแต่ที่ผมจะใช้ตัวนี้ เพื่อที่จะดูดลมออกมาให้เยอะที่สุดฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตอนดูดลมมันจะเป็นยังไง เห็นไหมฮะดูยางขั้นตอนนี้ มันก็จำเป็นที่จะ ต้องดูดให้ยางมัน ลมในยางออกให้มากที่สุดนะฮะ ดูเห็นไหมยางบูดเบี้ยวหมดเลยจะวิ่งยังไงล่ะทีเนี้ย ดูนะฮะ ดูดไปเรื่อยๆ ให้มันเหลือน้อยที่สุด เวลาเราเติมไนโตรเจนกลับเข้าไปมันจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดฮะ น่าจะโอเคละ ตอนนี้ก็ในยางน่าจะ มีลม มีอากาศที่ฮะ เหลือน้อยที่สุด โอเคเห็นนะฮะ ยางก็จะเป็นสภาพนี้ไปแล้ว นี่ คือ พอถึงขั้นตอนนี้ก็ เป็นอันเสร็จครับไปวิ่งกันได้ จะบ้าเหรอมันจะวิ่งยังไงนะนี่เหลืออีกขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นนะฮะ ตอนนี้ลมในยางที่เป็นอากาศน่าจะเหลือน้อย ที่สุดละ คือน้อยกว่านี้ก็ได้ฮะ แต่เอาประมาณนี้ผมสาธิตให้ดูเนาะขั้นตอนนี้ถ้ารถยนต์ก็ทำเหมือนกันนี่แหละครับยางก็จะสภาพอย่างนี้เนี่ยพอเราดูดอากาศมันออก พอเรา โอเค กล้องไม่ค่อยดี นี่ครับ ก็ต่อไปก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมลมกลับเข้าไป ในยาง อย่างรถผมนี่ผมเติม40ก็เดี๋ยวเติม ลมกลับเข้าไป สัก40ปอนด์นะครับก็เป็นอันเสร็จทีนี้ ก็มาถึงพระเอกเรานี่เลย เขาเรียกว่าปั๊มลมไนโตรเจน เห็นไหมฮะแล้วก็เปิดสวิตช์ก่อน มันก็จะทำการเปลี่ยนลมได้เป็นลมไนโตรเจนนะด้วยไอ้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวเนี้ย ลมมันจะเข้าตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นลมไนโตรเจน ก็ทีนี้เราก็ลมไปเติมที่ยางเรา ก็น่าจะเสร็จแล้วฮะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ได้ยาง ที่มีลมไนโตรเจนอยู่ข้างในแล้ว จริงๆถามว่าเรื่องคุณสมบัติ ต่างๆนั้น เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ที่ผมชอบมันอย่างเดียวสำหรับลมไนโตรเจนเนี่ย เพราะมันไม่ต้องเติมบ่อยอย่างรถผมเองนี่3 เดือน ลมยังไม่หายสักปอนด์เลยซึ่งตรงนี้ผมว่าโอเคนะชอบอยู่นะครับ ก็สรุปเลยนะครับว่า พอเปลี่ยนเป็นลมไนโตรเจนนี่ก็สำหรับผมชอบอย่างเดียวเลยก็เรื่อง มันไม่ต้องเติมลมบ่อย นะฮะมาประมาณ3 เดือนครั้ง ส่วนเรื่องที่มัน เบาร้อนเบาบวมอะไรตรงนั้นมัน ทดสอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ต้องใช้ไปก่อน ก็เลยเอาเป็นว่า สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คงหาเติมง่ายหน่อยครับร้านใหญ่ๆส่วนใหญ่จะมีกันหมดแหละแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะหาเติมยากนิดนึง แต่ถ้ามีหาเติมได้ก็ลองดู เพราะว่าใช้แล้วมันก็โอเคจริงนะ แล้วก็ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ ครับก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากนะฮะเพราะว่า ผมก็ยัง พูดไม่เก่งเลยเวลาออกกล้องธรรมดาผมเป็นคนพูดเก่งมากเลยนะ ก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับตอนหน้าจะมีอะไรให้ดูเกี่ยวกับเจ้า R6 นี่ก็ ไว้ติดตามตอนต่อไปเนาะสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ